สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะครับรายการช่อง5 วาไรตี้ สเปเชียล นะครับและผมฟิวกิติกรนะครับอยู่ที่โรงแรมอมารีแอร์พอร์ตดอนเมืองนะครับแล้ววันนี้นะครับผมอยู่ในงานประกาศรางวัลนะครับผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไปพูดคุยนะครับแล้วก็ฟังเสียงสัมภาษณ์นะครับสำหรับผู้บริหารคนเก่งนะครับแล้วก็ผู้ที่ทำคุณประโยชน์ให้กับสังคมและกับพุทธศาสนานะครับบรรยากาศวันนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับไปติดตามชมกันเลยครับ
ภาครัฐและเอกชนหลายหน่วยงาน มอบรางวัลให้บุคคลที่ทำคุณประโยชน์ให้ประเทศชาติและสังคมในหลายสาขา อาทิรางวัลสยามอวอร์ด อัครบุคคลไทย รางวัลเพื่อคนไทยและสังคมไทย บุคคลแห่งปี รางวัล Brand Award Company รางวัล Top CEO รางวัลอาเซียน Best Biz Award รางวัลอาเซียน Best Product Award ในหลายสาขา อาทิสาขาแม่ดีเด่น สาขานักธุรกิจดีเด่น สาขาผลิตภัณฑ์ดีเด่น และสุดยอดผู้บริหาร โดยมีพลเอกนิพนธ์ศรีตบุตรเป็นประธานมอบรางวัล โดยบรรยากาศคึกคักตั้งแต่เช้า บรรดาญาติและเพื่อนร่วมงานมาร่วมแสดงความยินดี นำช่อดอกไม้มามอบให้ พร้อมถ่ายภาพเป็นที่ระลึก ทุกคนต่างดีใจและภูมิใจที่ได้รับรางวัลอันทรงเกียรติที่สร้างชื่อเสียงให้กับครอบครัว ซึ่งรางวัลที่ได้รับเป็นขวัญกำลังใจที่ทำให้ทุกคนตั้งใจเป็นตัวอย่างที่ดีในการทำประโยชน์ให้สังคมและประเทศชาติ อีกทั้งพัฒนาต่อยอดผลิตภัณฑ์เพื่อประโยชน์ของลูกค้า ครั้งนี้มีผู้มารับรางวัลหลายร้อยคนค่ะ อาทิพระครูประหลัดศิลวัฒน์เจ้าอาวาสวัดโพธิมันคาริยาราม อำเภอละแม จังหวัดชุมพร เจ้าของธุรกิจดาด้ารวมแซบ คุณสยามประสาทบูเบ เจ้าของผลิตภัณฑ์น้ำหอมขึ้นชื่อ และอีกหลายคนเข้ารับรางวัล สำหรับนางสาวมนทิรามูลกระแสน CEO หญิงเก่ง ประธานกรรมการบริษัทไทยบ้านทีวี และเจ้าของผลิตภัณฑ์สมุนไพรตราเกตเพชร ได้รับรางวัลมากถึง 3 รางวัล เป็นเครื่องการันตีถึงความสามารถในการบริหาร และการต่อยอดพัฒนาธุรกิจ จนได้รับหลายรางวัล แม้ที่ผ่านมาจะมีกระแสข่าวดัง แต่ไม่ส่งผลกระทบต่อธุรกิจ และทุกรางวัลที่ได้รับทำให้มีกำลังใจในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ ให้ตอบโจทย์ลูกค้ามากที่สุด ทุกคนที่รับรางวัลต่างดีใจ ภูมิใจ และพร้อมที่จะทำความดีเพื่อประโยชน์สังคมต่อไป
คุณผู้ชมครับวันนี้นะครับเราต้องขอแสดงความยินดีกับอีกหนึ่งท่านด้วยนะครับผมสวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับอีกหนึ่งท่านนี้เป็นมาเป็นเพื่อนใช่ไหมฮะ
ครับผม
ท่านครับวันนี้ครับรู้สึกยังไงบ้างครับกับรางวัลนี้ครับผมโอ้3รางวัลเลยครับวันนี้ครับ
สองรางวัลนะ
2รางวัลครับมีรางวัลอะไรบ้างจำได้ไหมฮะ
เป็นรางวัลครุฑนาคราชกับ
ครับ
ระฆังทอง
รู้สึกยังไงบ้างครับ2รางวัลนี้ครับวันนี้
ก็รู้สึกดีใจมากและภูมิใจที่ได้รางวัลนี้รอมานานรอมานาน
รอมานานใช่ไหมฮะ
รอมานานครับผมได้สาขาพัฒนาศิลปะ
ครับ
และวัฒนธรรม
ครับ
ครับผม
ครับ
ใน ผลิตภัณฑ์ถังเบียร์ลายช้างกับลายมวยไทย
ถ้าทำอะไรเกี่ยวกับถังเบียร์เนี่ยครับ
เป็นถังเบียร์วุ้นไง
ครับผม
เป็นลายไทยกับลายมวยลายช้างกับลายมวยไทย
คือ เขาเรียกว่า ทับอยู่บนถังเบียร์เหรอฮะหรือ
ครับผมมันสลักอยู่บนถังเบียร์
ก็เป็นลายไทยเลยใช่ไหมครับ
เป็นลายไทยเป็นหนึ่งเดียวในโลก
อ๋อ
เพราะเป็นช้างไทยกับมวยไทยเป็นหนึ่งเดียวในโลกเป็นซอฟต์พาวเวอร์ไทยแลนด์
ครับผม
ครับผมในคอนเซปต์ที่ว่าเป็นวุ้นทั่วไทยหมุนไปทั่วโลก
อ๋อนี่คือคอนเซ็ปต์ใช่ไหมครับผมครับ
ครับผมในแบรนด์ของเมจิคูล ครับผมทางนี้มีแต่วุ้น
อ๋อถังมีแต่วุ้นใช่ไหมครับครับผมแล้วต่อจากนี้ครับนอกจากถังวุ้นแล้วลายไทยแล้วเนี่ยครับอยากจะคิดพัฒนาทำอะไรเพิ่มจากนี้ไหมครับ
ตอนนี้ที่ไม่ได้พัฒนาก็ทำให้มันดีขึ้น
ครับ
นะการส่งออกการแพ็กเกจอะไรพวกนี้ตอนนี้ผมก็มีร้านอาหารสตาร์ทวิวตอนนี้มีโชว์สินค้าที่ร้านสตาร์ทวิวบ้านแพ้ว
อ่า ครับ
อาหารอร่อยออกครัวคุณต๋อย
ครับ
นะครับครับผมแล้วก็เขาได้รางวัลแชมป์ประเทศไทยภูมิปัญญาอาหารไทยได้รางวัลที่1ของประเทศไทย
ครับ
ได้รางวัลจากพระเทพมา 100,000 บาท
ครับผมโอ้โห
เราครับผมรางวัลนี้ก็จะไปคู่กันที่ร้านสตาร์ทวิว
ครับ
บ้านแพ้วอาหารอร่อยครับผม
ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ
ได้เลย
ท่านครับแล้วหลังจากนี้เนี่ยกับรางวัลนี้แล้วก็ผลงานเนี่ยครับเราเอาไปอยู่ที่ร้านด้วยหรือเปล่าครับ
ไปอยู่ที่ร้านทั้งหมดเลยครับ
อยู่ที่ร้านเลยใช่ไหม
ครับผมความอร่อยก็อยู่ที่ร้านหมดเลย
ครับ
หนึ่งเดียวในประเทศไทยแล้วก็แชมป์เป็นแชมป์ประเทศไทยปลาทับทิมห่อใบจากย่างซอสงาพริกไทยดำ
วันนี้ท่านผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านนี่ครับพูดถึงได้เลยนะครับเชิญชวนท่านผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านเนี่ยให้เข้าไป
ท่านใดที่จะไปภาคภูมิใจกับผมนะหรือจะไปทานอาหารอร่อยที่ร้านสตาร์ทวิวเลยนะครับเป็นแชมป์ประเทศไทยฮะปลาทับทิมห่อใบจากย่างซอสงาพริกไทยดำ ภูมิปัญญาอาหารไทยฮะได้รางวัลที่1ของประเทศไทยได้รางวัลจากพระเทพมา 100,000 บาทเข้าไปรับในวังครับ
ก็เชิญชวนท่านผู้ชมเลยนะครับอาหารอร่อยนะครับแล้วก็มีรางวัลการันตีแบบนี้นะครับพลาดไม่ได้เลยนะครับเชิญชวนครับผม